ส่วนผู้ประสานงานเหยื่อของคุณแอมไซยาไนด์วันนี้ก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าเตรียมนำข้อมูลเหยื่ออีกสองรายที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนครปฐมเนี่ยเดี๋ยวจะไปมอบให้บิ๊กโจ๊กรองผบตรนะคะแล้วก็บอกว่า
ค่ะ
พบไปว่าเออพบว่าเหยื่อสองรายเนี่ยรู้จักแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยอยู่กับคุณแอมตอนที่เขาจะเสียชีวิตด้วยนะคะเดี๋ยวไปตามเรื่องนี้กันค่ะนายรพีชำนาญเรือผู้ประสานงานเหยื่อของคดีคุณแอมนะคะผู้ต้องหาวางยาไซยาไนด์ก็ออกมาบอกว่าได้ข้อมูลของเหยื่อคุณแอมเพิ่มเติมอีกสองรายค่ะโดยเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะคะเป็นเหยื่อที่มีชื่อว่าคุณนิดเป็นวิศวกร
อืม ค่ะ
คนนี้เสียชีวิตในพื้นที่ของจังหวัดนครปฐมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็อยู่กับคุณแอมเป็นคนสุดท้ายค่ะซึ่งขณะนี้ก็อยู่การอยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียดแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมีการนำมาเปิดเผยและนำข้อมูลมามอบให้กับทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรอีกครั้งส่วนอีกรายก็คือยายรัตน์ค่ะทราบว่าผู้เสียชีวิตซื้อตึกอยู่ข้างๆกับภาวนาพุทโธที่เมืองสามพรานจังหวัดนครปฐมเสียชีวิตเมื่อสิบปีที่แล้วซึ่งเป็นแม่ของเอ่อซึ่งด้านแม่ของผู้เสียชีวิตก็เกิดความสงสัยเพราะว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยไปรู้จักกับคุณแอมเหมือนกันรายนี้เดี๋ยวจะมีการให้รายละเอียดกับทางรองผบตรอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยก็ให้ไปบ้างแล้วนะคะ นายรพียังบอกว่าวันนี้ตนเองอยากจะฝากให้เจ้าหน้าที่ไปช่วยเช็ครถ Fortuner ที่คุณแอมใช้ด้วยเช็คทั้งทะเบียนผู้เช่าซื้อไฟแนนซ์เพราะว่าสงสัยค่ะว่าอาจจะมีความเชื่อมโยงกับเหยื่อที่ชื่อนิดในพื้นที่ของนครปฐมด้วย ขณะเดียวกันฝากไปถึงสื่อมวลชนนะคะว่าช่วยประชาสัมพันธ์หากบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคุณแอมในห้าลักษณะห้ากลุ่มก็คือกลุ่มแรกเป็นกลุ่มวงแชร์แล้วก็แชร์ที่มีคุณแอมเป็นเท้าแชร์ กลุ่มที่สองเนี่ยเป็นกลุ่มของเรื่องของการยืมเงินกลุ่มที่สามก็คือเป็นกลุ่มให้เงินคุณแอมไปปล่อยเงินกู้ กลุ่มที่สี่คือกลุ่มที่เอารถไปจำนำหรือว่าทำธุรกรรมเกี่ยวกับทรัพย์สินและกลุ่มที่ห้าก็คือกลุ่มที่เกี่ยวกับสหกรณ์ที่มีการกู้ยืมเงินสหกรณ์โดยทั้งห้ากลุ่มเนี่ยเสียชีวิตแบบเดียวกันเลยก็คือถูกวางยานะคะแล้วก็จะมีคุณแอมเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรนั้นก็ให้ติดต่อมาหาตนเองได้ทันทีก็คือคุณรพีค่ะเป็นผู้ประสานงานเหยื่อของคุณแอมค่ะ
อืม